สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับผมแก้วกล้า วันนี้มาพร้อมกับบ้านน้อยหลังนี้ บ้านเลเวลแปดของแก้วนั่นเอง วันนี้ก็มีสูตรที่จะมาฝากกัน เป็นสูตร โกวิเป็ก สำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องแก้วกล้า ช่องของเราจะ cast เกม Clash of Clans ให้ชมกัน มีทั้งสูตรปล้น สูตร war และข่าวอัปเดตใหม่ๆ ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดคลิปใหม่ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และกดปุ่มกระดิ่งนะครับ คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกๆการแจ้งเตือน นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนแก้วกล้าได้ง่ายๆ เพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเพชร เติมแพ็กเกจ หรือบัตรทองคำ แก้วจะได้รับส่วนแบ่งเล็กๆ จากทุกการเติมของคุณผู้ชม ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่สนับสนุนแก้วกล้าตลอดมา ขอบคุณจากใจจริง วันนี้แก้วจะปล้นให้ชม สามตานะครับ ตาแรกจะเป็นการปล้นทำการใช้สูตร โกวิเป็ก โดยที่จะไม่ใช้ฐานแคนเลย แต่ตาที่สองครับ แล้วก็ตาที่สามจะทำการใช้ฐานแคน แต่ว่าจะใช้ฐานแคนไม่เหมือนกัน ในตาที่สองและตาที่สาม ก็อยากจะให้รับชมจนจบเลยนะครับ จะได้ดูว่า เออ เราควรจะเล่นยังไง สำหรับสูตรแรกที่เราใช้นะครับ เป็นการใช้เซตนี้เลยนะครับ จะเอาระเบิดไป ห้า ตัว ไว้เปิดกำแพงครับ มีพ่อมด สิบห้า ตัว เปก้า สี่ ตัว และก็โกเลม หนึ่ง ตัวนะครับ ถ้าอัปเกรดนะครับ หรือว่า boost ได้นะครับ ก็ให้ boost เป็นเลเวลสูงสุดนะครับ จะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลย แต่อาจจะเหมาะกับการที่เราจะไปใช้ในการบอลนะครับ ถ้าป้อนธรรมดาใช้เท่าที่มีอยู่ก็พอไหวเหมือนกัน น้ำยาที่ใช้นะครับ เราจะใช้เป็นน้ำยาบ้านหนึ่งขวด พิษหนึ่งขวด และก็น้ำยาแผ่นดินไหวสี่ขวด ตาแรกเราจะไม่ใช้ถังแคน เดี๋ยวเรานะครับ ไปลุยกันเลย เจอบ้านหลังนี้แล้วนะครับ บ้านที่เราจะทำการโจมตี บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านร้างครับ เหมาะกับการปล้นมากๆเลย เราจะได้ปล้นไม่ยากเท่าไหร่ การเข้านะครับจะเข้าได้ไหนยังไง ส่วนใหญ่นะครับผมจะดูว่าเราจะเอาทรัพยากรอะไร ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่ทรัพยากรก็จะอยู่ในที่ขุดเจาะเนาะ เราก็เข้าด้านไหนก็ได้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ผมขอเข้าจากทางด้านล่างละกัน ก็จะหาทำเลที่จะทำการใช้น้ำยาแผ่นดินไหวที่มีนะครับลงไป ผมคิดว่านะครับเราทำการปล่อยน้ำยาแผ่นดินไหวที่มีนะครับลงไป ทางด้านด้านนี้ดีไหม ก็ด้านขวามือนะครับ จะปล่อยลงไปตรงนี้เลย สอง สาม สี่ ขวดนะครับ ก็จะเปิดกำแพงได้ นั่นเอง โอเคนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เราอาจจะไม่ต้องใช้ระเบิดเนาะ จากนั้นนะครับให้ทำการใช้เปก้าที่มีลงไปด้านขวามือบน ซ้ายมือล่างครับ แล้วก็ปล่อยพ่อมดลงไปสักสามตัว ช่วยเปก้าโจมตีนั่นเอง ผมจะลงง่ายๆนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะรับชมและก็นำไปใช้ได้เลย นี่คือสูตรที่ผมเองก็คิดว่าพอปล้นไหวนะ กับการปล้นนะครับ แต่ถ้าไม่มีถังแคนเนี่ย มันอาจจะยากนิดนึง จากนั้นปล่อยโกเลมลงไปนะครับ ปล่อยเปก้าลงไป ปล่อยพ่อมดลงไปนะครับ สักประมาณ สี่ถึงห้า ตัวนะครับ ไม่ต้องหมดนะ เก็บไว้ก่อน แล้วก็จะปล่อยคิงลงไป เรามีน้ำยาพิษมานะครับ เผื่อว่าเจอถังแคน อาจจะเป็นแม่มดนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นธนูบอลลูนครับ ก็สามารถที่จะทำการใช้น้ำยาพิษได้ ถามว่าทำไมผมเองเอาน้ำยา เอาโกเลมนะครับไม่ใช่น้ำยาเอาโกเลมมาเพียงแค่ตัวเดียวนะครับผมคิดว่าโกเลมเพียงแค่ตัวเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับส่วนใหญ่พอถึงตอนท้ายๆนะครับโกเลมก็จะเหลืออยู่เหมือนกันทำให้บางทีนะครับถ้าเราเอามาเยอะนะครับ สองถึงสาม ตัวมันจะทำให้ค่าฝึกของเรานะครับจะแพงขึ้นกับการใช้น้ำดำนั่นเองก็เลยแนะนำนะครับว่าตัวเดียวพอจากนั้นก็ทำการปล่อยน้ำยาบ้าลงไปนะครับพ่อมดที่ผมยังไม่ปล่อยลงไปเนี่ยผมก็จะให้มันเข้ามานะครับทำการโจมตี เช่นป้อมด้านบนนะครับมันโจมตีไปที่คิงของเรานะครับเราก็ปล่อยพ่อมดลงไปใช้ระเบิดตรงนี้ก็ได้เลยนะครับเพื่อที่จะให้พ่อมดเข้าไปด้านในแล้วก็ทำการใช้ skill หมัดเหล็กเทวดานะครับผมอยากจะแนะนำนะครับถ้าคุณผู้ชมอยู่บ้านแปดรีบอัปเกรดคิงนะให้เป็นเลเวลตันให้ไวที่สุดและเราจะได้ใช้ยาวๆนะครับก็คือแรกๆนะครับเราเพิ่งขึ้นบ้านแปดมาเรามีคิงเลเวลห้าใช่ไหมเราก็อัพเลเวลหก เจ็ด แปด เก้า สิบ อัพยาวๆเลยนะครับอัพทีเดียวเลยนะครับจนมันตันนั่นเองและพอเราปล้นครับมันก็จะมีคิงที่สามารถที่จะใช้ skill หมัดเหล็กเทวดาเลเวลสองได้นะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย เรียบร้อยนะครับในตาแรกเราโจมตีด้วยสูตรโกวิเป็กครับได้มาสามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนี่เป็นการโจมตีบ้านร้างครับเดี๋ยวเรานะครับไปชมสูตรที่ใช้โกวิเป็กครับแล้วก็มีถ่ายแคนดูบ้างว่ามันจะโหดขนาดไหนเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย มาชมการโจมตีตาที่สองกันต่อนะครับคราวนี้นะครับเราสามารถที่จะขอฐานแคนได้ก็จะแนะนำให้ขอเป็นเปก้าหนึ่งตัวนะครับให้เป็นเลเวลสูงๆหน่อยจะดีมากๆเลยอันนี้ก็เหมาะกับการตีวอลเนาะเราจะได้เปรียบมากขึ้นแล้วก็เราสามารถที่จะขอน้ำยาขวดเล็กได้หนึ่งขวดนะครับก็ให้ขอเป็นน้ำยาแผ่นไหวหนึ่งขวดเราก็เอาน้ำยาแผ่นไหวของเราออกไปหนึ่งขวดเหลือสามขวดนะครับรวมกับในแคนอีกหนึ่งขวดเป็นสี่ขวดนั่นเองสามารถที่จะใช้เปิดกำแพงเลเวลไหนก็ได้นะครับแล้วก็เอาน้ำยาพิษออกไปนะครับเราสามารถที่จะผลิตน้ำยาบ้าเข้ามาได้อีกหนึ่งขวดก็เนี่ยแหละครับถ้าเรามีฐานแคนครับมันจะช่วยให้เราโจมตีได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ส่วนอาหารนะครับยังคงเหมือนเดิมเลยไม่ว่าจะเป็นระเบิดพ่อมดเปก้าโกเลมเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เจอบ้านหลังนี้แล้วนะครับบ้านที่เราจะทำการโจมตีกันก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเข้านะครับเราจะเข้ายังไงดีผมก็หาทำเลที่เข้าก่อนนะครับว่าจะเข้าด้านไหนซึ่งผมคิดว่านะครับป้อมมอต้าด้านซ้ายมันไม่ทำงานเนาะเราทำการกำจัดป้อมมอต้าก่อนจะเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันป้อมมอต้าป้อมพ่อมดเนี่ยตัวแสบเลยก็อาจจะเข้าด้านขวามือนะครับคุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าผมจะเข้าด้านขวามืออย่างนี้แล้วจะเอาระเบิดมาทำไมนะครับก็เอามาเผื่อไว้นะครับเผื่อจังหวะที่เราต้องใช้น้ำยาแผ่นไหวลงไปด้านในลึกๆนั่นเอง ก็ให้ปล่อยน้ำยาแผ่นไหวนะครับลงไปด้านขวามือ โอเคนะครับก็จะเปิดกำแพงได้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนการเล่นตาที่แล้วเลยปล่อยเปก้าไปด้านขวานะครับแล้วก็ด้านซ้ายนะครับผมเองจะโจมตีกับกระต๊อบช่างก่อสร้างก่อนเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาโจมตีทีหลังนั่นเองแล้วก็ปล่อยพ่อมดลงไปสามตัวนะครับด้านซ้ายด้านขวา ก็เป็นการเล่นที่ชิวๆนะครับปล่อยกระเลมลงไปปล่อยปล่อยเปก้านะครับไม่ใช่พ่อมดนะครับแล้วก็แทงแคนลงไปนะครับเป็นเปก้าเลเวลตันนะครับ ก็ถือว่าง่ายเลยนะครับผู้ชมอาจจะบอกว่าผมโกงใช่ครับผมโกงครับเพราะผมผมใช้แทงแคน ก็เรามีแคนอยู่เนาะก็ขอแทงแคนเป็นอะไรที่อ่าดีนะก็สามารถที่จะเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ก็จะทำการใช้ในแม่บ้านที่มีนะครับลงไปตรงกลางทางเราก็จะเข้าไปแต่ดูเหมือนว่าด้านซ้ายนะครับจะมีเปก้าอยู่ไปด้านซ้ายมือนะครับซึ่งพ่อมดก็ตามไป แล้วก็ทำการใช้ skill มาลิโทดาซักเข้าไปนะครับผมเองจะปล่อยพ่อมดไปด้านขวาสองตัวแล้วกันแล้วก็ใช้น้ำยาบ้าไปตรงกลางให้กับเปก้าของเรานั่นเอง แล้วก็ใช้ระเบิดลงไปตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็จะเปิดกำแพงได้นั่นเอง โอเคนะครับเปก้าก็จะเข้าไปด้านในนี่แหละครับข้อดีของระเบิดนะครับมันก็ยังพอมีข้อดีอยู่นะไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข้อด้อยก็จะทำการโจมตีต่อไปเนี่ยครับพอมีถังแคนนะครับโจมตีได้ง่ายขึ้นเปก้าของเรานะครับก็อึดมากๆเลยนะครับตอนนี้นี่อยู่ทางด้านล่างครับเคลื่อนที่มา ก็ถือว่าเป็นสูตรที่น่าสนใจนะครับถ้าคุณผู้ชมจะหยิบไปปล้นหรือไปวอนครับลองเล่นดูมันไม่ยากครับเล่นได้ง่ายๆเลยค่อยๆลงพ่อมดนะครับจะด่วนลงพ่อมดถ้าเราลงพ่อมดทีเดียวหมดเลยเนี่ยบางทีป้อมมอต้านะครับมันเป่ามันไม่ใช่เป่าสิมันยิงระเบิดออกมานะครับกระสุนออกมาแล้วมันโดนพ่อมดหลายๆตัวเนี่ยมันอาจจะทำให้เรานะครับตายได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ก็เหลือเป็นสิ่งก่อสร้างอันสุดท้ายนะครับได้มาสามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนี่เป็นการโจมตีโดยใช้สูตร โกวิเป็ก ที่ใช้ถังแคนเป็นเปก้านะครับผมยังมีอีกหนึ่งสูตรนะครับที่ที่ที่ดีนะที่น่าสนใจนะครับโดยที่เราจะไม่ใช้ถังแคนเป็นเปก้าแต่จะใช้เป็นตัวอื่นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแก้วกล้าจะใช้ตัวอะไรเมื่อพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย มาชมการโจมตีมาที่สามกันต่อนะครับทหารน้ำยาเหมือนเดิมเลยจะเปลี่ยนถังแคนนะครับก็ไม่ใช้เปก้าแล้วแต่จะใช้เป็นปลาหินสี่ตัวเดี๋ยวไปดูกันว่าปลาหินเนี่ยมันแจ่มไหมก็ขอบอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวต้องไปดูกันโอเคเราไปดูกันเลย มาโจมตีบ้านหลังนี้กันดีกว่านะครับไปดูกันว่าเราจะเข้ายังไงดีนะครับก็เป็นบ้านที่เอาตรงกลางครับเป็นป้อมมอต้าหมดเลยเรามีปลาหินเนาะก็จะใช้ปลาหินยัดเข้าไปตรงกลางถ้าเป็นอย่างนี้นะครับผมเองจะเข้าด้านขวามือบนนะครับโจมตีคิงให้ตายลงไปก่อนเลยก็จะเข้าด้วย เราจะทำการใช้น้ำยาแผ่นดินไหวที่มีครับลงไปก่อนเลย ก็ปล่อยลงไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขวดนะครับ อ้าว ผมเอาน้ำยามาผิดนะครับ เอาน้ำยาพิษมาเป็นเหมือนตาแรกนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็เปิดกำแพงไป แล้วก็ใช้แผ่นดินไหวนะครับ ลงไปตรงกลางละกัน คือบางทีเราลืมเปลี่ยนนะครับ ก็สามารถที่จะสับเปลี่ยนได้นะครับ ก็จะทำการโจมตีต่อไป ใช้เปก้าไปด้านซ้ายด้านขวาก่อนเลย แล้วก็ปล่อยโกเลมลงไปนะครับ ปล่อยเปก้าลงไปนะครับ ด้านขวาด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ปล่อยพ่อมดลงไป ใช้ปลาหินลงไปนะครับ ใช้คิงลงไป แล้วก็ปล่อยแมวบ้านลงไปเลยนะครับ ลงพ่อมดไปอีกหน่อยละกัน เหลือไว้สักประมาณสี่ตัว ปลาหินของเราก็จะเข้าไปด้านในนะครับ โจมตีได้ทะลุทะลวงครับ แซงโกเลมลงไปเลยนะ ที่จริงเนี่ยเราต้องให้โกเลมเป็นตัวแทงเนาะ แล้วก็น้ำยาพิษเอามาเผื่อไว้นะครับ เผื่อว่าเจอกับถังแคน ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากใช้น้ำยาพิษนะครับ ก็อาจจะไปปรับเปลี่ยนเป็นน้ำยาอื่นนะครับ อย่างเช่นน้ำยาวิ่งไว มันจะ work เหรอ ก็น่าจะไม่ work เนาะ เอาน้ำยาพิษนะครับมาไว้อย่างดีแล้ว แล้วก็โจมตีเข้าไปนะครับ ทางด้านขวามือ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ค่อยๆโจมตีเข้าไป คือปาหินมาก็ง่ายเหมือนกันนะ ถ้าหากว่าเรามีน้ำยานะครับ ที่เราใช้เป็นน้ำยาเพิ่มเลือดหนึ่งขวด เอาไว้ใช้กับปลาหิน อันนี้ก็น่าจะเข้าสูตรเหมือนกันนะครับ น่าจะดีเหมือนกัน ยังไงต้องลองเล่นดูนะครับว่า เออ ถ้าเราเล่นแบบนั้น แบบนี้นะครับ แบบไหนมันดีกว่ากัน ก็สามารถที่จะเปรียบเทียบกันได้เลย เรียบร้อยนะครับ ปลาหินของเราตายไปกันหมดแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่ตัวเดียว แต่โกเลมก็อยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งป้อมปืนใหญ่นะครับ ป้อมธนูยิงไปที่โกเลม เพราะว่าโกเลมเป็นตัวแทงนั่นเอง เพราะว่ามันอยู่ใกล้ที่สุดเลยนะครับ ก็จะยิงเข้าไป ผมจะปล่อยระเบิดลงไปนะครับ ให้กับคิงของเรา นี่ ระเบิดก็มีประโยชน์นะครับ ไม่ใช่เอามาเฉยๆนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดแผงได้นั่นเอง แล้วก็ได้มาสองดาว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือเป็นทางฝั่งของ มันคืออะไร อ๋อ กระต๊อบช่างก่อสร้างนะครับ อยู่ด้านบน เราก็จะได้สามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ นี่ก็เป็นสูตรที่เราใช้นะครับ โกเลม เปก้า แล้วก็พ่อมดครับ โกวีเปกครับ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูน้ำยาที่ใช้นะครับ ว่าเราใช้น้ำยาเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นสูตรนี้นะครับ เราจะใช้ เราจะใช้น้ำม่วงครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แล้วก็น้ำดำ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า หยด มีอีกสูตรหนึ่งนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนได้ ก็คือเอาน้ำเอาน้ำยาแผ่นดินไหวออกไปนะครับ แล้วก็ใส่น้ำยาบ้าเข้ามา สูตรนี้ก็จะใช้น้ำดำนะครับ ประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า หยด เหมาะกับการฟาร์มน้ำดำมากๆเลย แต่คือผมลองเล่นแล้วนะครับ มันเจาะเข้าไปค่อนข้างยากครับ ด้านในเนี่ยจะไม่มีตัวเปิดกำแพงครับ เพราะว่าระเบิดจะเปิดกำแพงได้ด้านนอกอย่างเดียว ด้านในเนี่ยเปก้าโกเลมพ่อมดนะครับต้องทำการเป่ากำแพงเอง มันก็เลยตายง่ายง่ายมากๆเลยนะครับ ก็เลยจะแนะนำเป็นอันนี้มากกว่า แผ่นดินไหวนะครับสี่ขวดก็ไปเล่นกันได้เลยนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับการใช้โกวิเป็กบ้านแปดนะครับถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำสูตรอะไรเกี่ยวกับบ้านแปดนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเองจะมาอ่านแล้วก็จะมาตอบนะครับแล้วก็ถ้าสูตรไหนน่าสนใจจะเอามาทำคลิปให้ชมกันสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับเพื่อที่ผมอัพคลิปเมื่อไหร่คุณผู้ชมจะไม่พลาดการแจ้งเตือนแล้วเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ